สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ่อเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอพี่โตเข้ามาครับ ครับ อ่าค่อยๆครับค่อยๆครับ ยังพอมีเวลาครับไม่เป็นไร โอเคเชิญเลยนะครับ
มาถึงวันนี้ตอนนี้ความพร้อมณวินาทีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ยังรู้สึกมั่นใจตลอดมานะครับก็ต้องใช้โอกาสนี้ในการขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ สมาชิกพรรคแล้วก็คนที่ทำงานในพรรคทั้งหลายพนักงานที่คอยให้กำลังใจนะครับในการต่อสู้มาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ต้องขอบคุณทีมกฎหมายของพรรคก้าวไกลโดยเฉพาะด้วยนะครับเพราะว่าก็ทำงานอย่างหนักมาตลอดช่วงหกเดือนที่ผ่านมาโดยเฉพาะ ช่วงโค้งสุดท้ายตอนปีใหม่ก็ยังทำคำแถลงปิดคดีอยู่ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยแต่ว่าทางสำหรับผมก็ยังมั่นใจในข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็ความบริสุทธิ์ของผมครับ
เตรียมพร้อมสำหรับผลทางบวกและทางลบไว้ทั้งสองด้านหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับก็เรามีเตรียม ตารางนะครับแล้วก็แผนดำเนินงานของพรรคก้าวไกลแล้วก็ผมตลอดทั้งปีแล้วนะครับไม่ว่าผลจะออกมาเป็นคุณหรือเป็นโทษก็ออกมาในรูปแบบเดิมก็คือทำงานเพื่อประชาชนต่อไปไม่ว่าจะแบบไหนก็ เสาร์อาทิตย์นี้ก็ลงพื้นที่เหมือนเดิมมีแผนเรียบร้อยแล้วนะครับ
แผนในทางบวกเห็นว่าวันนี้ถ้าสมมติว่าศาลวินิจฉัยให้สามารถดำรงตำแหน่งต่อนี่คือจะเข้าสภาเลยไหมคะ
ก็คือตามแผนดำเนินการของพรรคก้าวไกลในกรณีที่กลับเข้าสภานะครับในส่วนว่าจะเข้าได้เมื่อไหร่อะไรยังไงนี่ก็คงต้องหารือกับทางประธานสภาอีกทีหนึ่งนะครับว่าเอกสารเอ่ยระหว่างสององค์กรก็คือศาลรัฐธรรมนูญกับ รัฐสภานั้นต้องใช้เวลาอะไรยังไงก็ให้ทางฝ่ายกฎหมายตามเรื่องอยู่แต่ว่าวันนี้ก็ขอฟังคำวินิจฉัยก่อนครับ
วันนี้ในส่วนของความมั่นใจของคำนิยามคำว่าเสือค่ะ